สวัสดีครับ 19 November 2023 มีข่าวแปลกๆ เมื่อวานนี้บ่แปลกหรอกก็ตั้งท่ากันมาเลยแหละตัดแต้มเอเวอร์ตันแต่คงเดี๋ยวอุทธรณ์อีหยังกันไปนะครับ10แต้ม ก็รอ confirm อีหยังอีกสักเทื่อหนึ่งคงอุทธรณ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันในโปรแกรมการแข่งขันดีกว่าครับ ก็ วันที่25นะครับ แมนซิต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล ดาบคู่ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธฟอเรสต์ต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน เบิร์นลี่ต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮม ลูตันต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ นิวคาสเซิลต้อนรับการมาเยือนของเชลซี เบรนท์ฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลสเปอร์ต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า เอเวอร์ตันต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็คู่สุดท้ายก็ตกไปวันที่28นะครับฟูลแลมต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับตารางเนี่ยก็ตามนี้เลยครับตามนี้เลยจะได้บ่พลาด ก็ เริ่มต้นก็เสาร์25นะครับจบ แมตช์ที่ 13/38 ก็นู่นแล้วครับวันอังคารนะครับ ก็มีข่าวแบบแปลกๆนะครับบ่แปลกหรอกครับ EPL ตัดแต้มเอเวอร์ตันโอ้แต่ละแมตช์ก็มีคุณค่าเด้อเอเวอร์ตันเหลือ4แต้มนะเหลือ4แต้ม ตัดออกไป10แต้มนะครับ ก็ มาดูตารางนะครับดูตารางนะครับอ่ะไล่ไปเบิ่งเอเวอร์ตันนะครับอยู่ที่14มี14แต้มก็ตัด10ก็นู่นนะก็ลงมาที่19นะครับคู่ๆกันกับเบิร์นลีย์นะครับโอ้ แต่ละแมตช์มีความหมายเด้อครับแต่ก็ยื่นอุทธรณ์ไปครับยังถือว่าเรายื่นอุทธรณ์ไปก่อน ก็ เอาตรงๆนะครับของแอดก็ขาดเอเวอร์ตันไม่ได้มันขาดความมันนะครับเมืองลิเวอร์พูลด้วยกัน ก็แมนซีหนาวๆร้อนๆกับเชลซีด้วยครับจะออกมูหรือออกจาก็ว่ากันไป115กระทงแม่ ถามว่าตัดกระทงละ10แต้มก็คูณ10กันไปเบิ่งนู่นแหละครับบ่มีแต้มให้ตัดแน่นอน ก็รอลุ้นมันๆนะครับนี่คือล่าสุดนะครับตารางเนี่ยเห็นวันที่19อ่ะเดี๋ยวสิลงคลิปเลยนะครับลงไปเรื่อยๆตอนนี้ก็พักเบรกทีมชาติอยู่ช่วยกันเอาใจเชียร์เก็บ3แต้มที่เมืองลอดช่องให้ได้เด้อทีมชาติไทยว่าถึงช้างศึกนะครับ ครับก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ